เลยอ่ะหรือพูดคำหยาบอ่ะ นี่เขย่าเหรอเนี่ยบอกว่าอย่าเขย่ามันจะไม่ออกอะไรเขย่าอ่ะ เห็นไหมนั่นไงยังอยู่เต็ม
มันไม่ออกอะไรล่ะ
ดูสิ นี่เขาไม่เขย่ามันจะสวยอย่างงี้เห็นไหมหน้า
มันเป็นโดยเฉพาะ eye remover หรือว่าทั้งหน้าเลย
Eye and lip บัตใช้ได้ทั้งหน้า
บัตร
โอเค understand
เดี๋ยวนะ eye and lip บัตรใช้ได้ทั้งหน้าตกลงภาษาอะไรภาษาอะไร
understand I don't know
I don't know I don't know who are you
who you are
Who are you
ทีหน้าเพลงอะไรอ่ะทีนี้เพลงอะไรอยากรู้แล้วอ่ะ
พี่มันพี่กุ้งใบมานี่อะไรนะ
เขียนคิ้วแหว่ง ดูพี่วุ้นทำ
ซื้อปลาที่ตลาด
ใช่เหรอใช่เหรอบ้า
เอา
อุ้ย
แล้วใครจะทำ
อุ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ใช้กรรไกรตัดไง
แล้วพี่เขารู้ว่าแหว่ง
พี่วุ้น
พี่เขารู้ว่ามันแหว่ง
คือมันแหว่งเงี้ยตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วเว้ยแต่อาทิตย์เนี้ยมันหนัก
แกเห็น
พี่วุ้นไม่กะให้น้ำอยู่อย่างหน้าสดเลยใช่ไหม
คิวน้ำป่ะ แกมาดูคิวน้ำ น้ำหันมา หายไปครึ่งคิวแล้วอ่ะ
เรื่องการสื่ออะไร
พี่วุ้น
เราตลกว่ะ
พี่วุ้น น้ำตื่นมาน้ำยังไม่มี
มันต้องเขียนทุกวันอ่ะอันเนี้ย
หนูต้องเขียนคิ้วตอนนอนด้วยไหมเนี่ย
ควรจะ สงสารแฟนขับน้ำอ่ะ
จัดการเลยนะคะยากุซ่าตาโต
ตาก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วคิ้วยังไม่เท่ากันอีก
มันใช่เรื่องไหม
เขาเห็นเรื่องดังของเราเป็นเรื่องขำสินะเขาไม่รู้สินะเป็นปมด้อยของชีวิตเรานะ
เขาอุตส่าห์ตามมาเชียร์เห็นในทีวีสวย
ล้อเล่นล้อเล่น ล้อ
พอเจอตัวจริงเขาเครียดเลย
เปล่าเจอกันที่สนามบินแล้ว
เอาเหรอ
แต่ตอนนั้นพี่ก็แต่งหน้าไม่ใช่เหรอ
นั่นไงเอาใหญ่เลยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้นะเอาใหญ่เลยนะน้อง
ใครอะ
แก
ใครอะแกอะ ไม่คุยกับน้อง
ดูอีกข้างหนึ่งนะ
เป็นเหมือนกันเนาะ
ได้เลย เฮ้ยเป็นน้อยกว่าวน
เออไม่น้อย นั่นไงบอกแล้วตาไม่เท่ากันยังจะ คิ้วไม่เท่ากันอีก
แล้วมาแหว่งข้างที่ตามันไม่สวยเลยนะ
ไม่ได้ พี่วุ้นเขาคงแบบเอาไว้เขียนคิ้วให้มันสวยๆไง
ใช่ไง แล้วอาทิตย์หนึ่ง
แต่ลืมไปว่าพี่เขาเจอเราอาทิตย์ละครั้งอีก6 วันเราต้องอยู่คนเดียว
พี่คะหนูขอช่างแต่งหน้าส่วนตัวในตอนเช้า
ขอให้พี่บุญพี่ตุ้ยนุ้ยและพี่ส้มโอป่ะ
ใช่
มาหน้าหาด
บ้าพี่แนทมาแต่งกับพี่แนท
อ้าวแล้วบอกใช่
บอกว่าไม่ใช่ละ
อ๋อ
จีจะเอายังไง
บอกพี่นั่นแหละให้พี่แนทอะมานะคะตอนเช้ากี่โมงนั้นเลย
เหมือนรู้
ตี
ตีสอง
เวลา
5 ตี 3กว่าจะสวยโอ้
น้องไม่ต้องน้องหน้าสดได้
น้องน่าสน น้องมั่นใจ น้องเป็นดาวมหาลัยน่ะ
เพื่อนๆที่คณะคงจะปลื้มสุดเลยสินะ
อย่า อย่า
แม่สวยดีเนาะ
แม่น้องอะ
อย่า
มันเป็นออยเหรอ อะ
เปล่าเป็นน้ำเปล่านี่แหละ เขามาเพิ่มมูลค่าใส่โซดาเข้าไป
จะเอาอะ
เอา
เอาอะไร
เอาอะไรอะให้อะไรอะ
ได้หมดอะ
อ๋อจริงเหรอ
อยากได้นักมวยไหมมีเต็มเลย
เบื่อแล้ว เห็นจนเบื่อแล้วอะ น้ำมวยค่ายเราหล่อนะเฟ้ยหุ่นก็ดี น้ำไปนี่โหซีดเลย
เดี๋ยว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 
หมายถึงว่าโดนเขาเตะจนแบบเลือดออก
แล้วไปทำอะไรอยู่ๆเขาจะต้องมาเตะเนี่ย เนี่ย ยี่เพิง โคตรเพิง
เอออะไรวะผมก็ทรงเดิมคืออะไรวะโอ้ยงง
มันจะเพิงอะไรกัน
วันที่11ปีเราจะรีบนอน
เนี่ยดูทาคนอื่นเขาล้างหน้าเลยดู
ทำไม
ความเป็นธรรมชาติเหมือนเดิม หน้าตาดีเหมือนเดิมบอกเลย
ไม่คือมันไม่ดีตั้งแต่ก่อนแต่งแล้วมันหลังแต่งมันก็ยังไม่ดี
พี่วุ้น
คือหนูไม่ได้ว่าพี่วุ้นหนูว่าคือพี่วุ้นแต่งเก่งไงแต่ไอคนที่แบบ
มึงจะไปใต้ใส่ก็ไปหรอก
ไปใต้ใส่ก็ไปไปรถ
บ่มีประโยชน์อีดาวมหาลัย อีดาวมหาลัยไง เรียงได้
หน้าเด้งเนี่ย
ไหนไหนลองดูหน่อยสิ
ไม่ต้อง
ตอนกำลังเจ๊พันเกตร้อยมีเด็กเก่า
ปันเลงปันเก้งปังเก่งร้อยมีกำ เหมือนเขาเมน ไม่คือหนูอะช่างมันเถอะ
จะไปใต้ไซก็ไปโลดอยู่ไปก็ว่ามีประโยชน์ เรียนไปก็บ่มีประโยชน์ จะไปตายใส่ก็ไปโลด
ยังไม่อยู่ดียังไม่อยู่ดีถ้าเราไปแล้วจะรู้สึก
ไป ออกไป
ถ้าเธออยู่คนเดียวกับจันสองคนเธอจะรู้สึกว่ามันเหงาขนาดไหนเว้ย
จะไปตายใส่ก็ไปโลด เรียนไปก็บ่มีประโยชน์ ไปตายใส่ก็ไปโลดกูก็รับบ่ได้
คันขา
กูก็รับบ่ได้
แต่เป็นไรวะเงียบๆ
น้องบอกว่า กูก็รับบ่ได้
จะไป จะไปไทยใจก็ไปรถไปให้หมดไปหมดสองคนเลยหมด
อยู่เรียนไปก็บ่มีประโยชน์
ถ้าสมมติว่าแบบสองอาทิตย์สมมติเอ็มออกจันออกเหลือน้องคนเดียวอย่างเงี้ยเหลือเอ็มออกเหลือจันคนเดียวทำไง
อุ้ยมีความสุขเลย ไม่เอา
จริงๆแล้วมันเป็นแผนการของน้ำที่กำจัดผู้หญิงคนนี้
มันจะไปตายก็ไปโลด
คืออันนี้คือ self talk ทุกวันเนี่ย
เรียนไปก็บ่ มีประโยชน์
เฮ้ย อีกสี่คนนั้นไปไปไปหมดไปหมด
ห้าวะ
อ่า ลืมตัวเองนึกว่า
จับ
จนรู้ว่าน้ำไม่ด่าเราไง
ลืมตัวเองคืออะไรล้างหน้าแล้วลืมว่าคนนั้นเป็นตัวเอง
ไม่ใช่ ลืมว่าน้ำด่าเราหรือว่าน้ำไม่ด่าเรา
อะไรคืออะไร
ก็สี่คนไงเวหมวยจันมุกไง
ทำไมถึงคิดว่าน้ำจะไม่ด่าพี่
คือน้ำด่าพี่คนเดียวใช่ไหมจริงแล้ว
เรียนไปกันแบบนี้ไปเลย
ไป ไป
น้ำไปไปไปกันอุกาลาบ้านะ
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วบอกว่าพอแล้วไงโอ้
เนี่ยอ๋อ หยาบคายตลอดเลย
อะไรอยากไปตรงไหนบอกว่าพอแล้วบอกว่าพอแล้วโอ้ย
จะไป